ชาวราศีธนูทุกท่านในช่วงของเดือน พฤศจิกายนนั้นก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้เรามาดูในด้านของอุปนิสัยใจคอ ของชาวราศีธนูกันก่อนว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างในเรื่องของการงานการเงินและสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้น ในช่วงนี้เรามาดูในด้านของอุปนิสัยใจคอ กันก่อนว่าเป็นอย่างไรท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนู ในช่วงนี้ท่านจะมีความมุ่งมนะ ทำอะไรท่านก็จะทำจริงไม่เคยย่อท้อและจะมีความสำเร็จและจะมีความตั้งใจ ในตัวเองอย่างสูงทำอะไรก็จะไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ชีวิตของท่านนั้นในแต่ละครั้งในแต่ละคราวจะมีเพื่อนและก็จะมีคนคอยสนับสนุนท่าน การพูดการจาพูดอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามองโลกในที่ดีไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครทั้งนั้น เป็นคนที่เรียกว่าไม่เคยโอ้อวดและไม่เคยเย่อหยิ่งกับใครและไม่เคยคิดร้ายกับใคร ชาวราศีธนูนั้นท่านเป็นคนที่ว่า มีจิตใจเมตตาอารีรวมถึงในเรื่องของการ ช่วยเหลือคนท่านก็ชอบช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดในช่วงนี้ใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับในเรื่องการงานไม่มีปัญหาอะไรท่านทำงานทำเงินก็จะมีจุดยืนที่ดีจะเป็นคนที่เรียกว่าเรียบง่าย พกคบง่ายพูดจาก็ถือว่าอยู่ในร่องในรอยท่านจะเป็นคนที่เรียกว่านิ่งเฉยมีอะไรก็พูดไม่มีอะไรก็ไม่พูดเก็บเอาไว้ในใจส่วนมากท่านจะเป็นคนเก็บกด พูดอะไรก็พูดแต่ความจริงท่านไม่เคยที่เรียกว่าเป็นคนที่เรียกว่าไม่พูดไม่จากับใครที่เรียกว่าเพ้อเจ้อท่านเป็นคนพูดจริงทำจริงทำอะไรทำจริง จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีความโดดเด่นอีกในช่วงนี้แต่ท่านก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้สำหรับคนใกล้ตัวของท่าน ในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บหัวปวดท้องหรือว่าอาจจะไม่สบาย ด้วยโรค <coughs> ประจำตัวของท่านเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูบางท่านนั้นก็จะมีโชคมีลาภภายในช่วงของเดือนธันวาคมการมีโชคมีลาภนั้นจะ ขยับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบางท่านนั้นที่เคยทำบุญเขาไว้มากมายก็จะมีการได้รับโชคได้รับลาภในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีธนูนั้นในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะได้ผลดีจะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำอีกต่างหากโดยเฉพาะในเรื่องของการงานท่านจะได้งานที่ดีชาวราศีธนูท่านเป็นคนที่เรียกว่า มีบุญมีกุศลหนุนอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายหรือเปิดกิจการอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยเพราะว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้น อยู่ในจุดยืนที่ดี การจะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จทั่วไปชาวราศีธนูนั้นภายในช่วงของเดือนนี้ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน <coughs> การที่ท่านในช่วงนี้อาจจะต้องออกเดินทางบ่อยครั้งอาจจะต้องเดินทางไปเจอกับผู้คนอีกมากมายในด้านของการติดต่อในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการพูดการจาในช่วงนี้ท่านไปติดต่ออะไรก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาอาจจะพูดดีบางทีเขาคิดว่าเป็นร้ายโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนั้นให้คอยระวังเขาไว้เพราะว่าอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาหาเราก็ได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีเวลาว่างให้ท่าน ทำบุญทำทานปล่อยปลาปล่อยนกอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ชาวราศีธนูนั้นได้มีความแข็งแกร่งเกิดขึ้น ต่อจากนี้ไปจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆขอให้ท่านนั้น <coughs> จะทำอะไรท่านตั้งใจทำได้เลยในช่วงของก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านนั้นทำอะไรก็ขอให้ท่านมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของ ชาวราศีธนูนั้นจะหยิบจับอะไรจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงของวันที่ ของเดือนธันวาคมนี้นั้นจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นมีความสดใสและมีความสว่างไสวเกิดขึ้นในตัวของท่านท่านจะได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองมีงานที่ดีมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาในช่วงนี้ท่านอยากได้อะไรท่านก็จะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเขาไว้ในช่วงนี้ ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนท่านจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านจะทำงานก็บางทีก็ไม่มีงานทำ ท่านอาจจะต้องไปสมัครงานที่โน่นบ้าง ที่นี่บ้างก็ไม่มีผลสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านว่างงานอยู่เป็นเดือนๆก็มีบางคนบางท่านนั้นเงินทองก็ไม่มีจะใช้ต้องไปขอหยิบขอยืมเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูยังไม่โดดเด่นแต่มาในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนติดต่อกับเดือน ธันวาคมนี้ดวงชะตาของชาวราศีธนู <coughs> จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาตัวท่าน การทำมากินก็ถือว่าโดดเด่นไม่มีคู่แข่งถ้าหากว่ามีคู่แข่งก็สู้ท่านไม่ได้เพราะฉะนั้นการทำมาหากินนั้นถือว่าสุดยอดชาวราศีธนูในช่วงของเดือนนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งเดือน ท่านจะไม่มีคู่แข่งอะไรทั้งนั้นการทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในจุดเดินที่ดีโชคลาภก็จะมีมาบ้าง ในช่วงของต้นเดือนของเดือนธันวาคม ท่านจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองบางท่านนั้นอาจจะได้โชคได้ลาภมาจากตัวเลขอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภอีกชนิดหนึ่งบางท่านก็รวยขึ้นมาอย่างที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวหรือว่าไม่ทันตั้งตัว จะทำให้ตัวท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสนไม่ยากจน อีกต่อไปท่านจะเป็นคนมั่งมีสีสุขจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาท่านจะได้รับโชคได้รับลาภอย่างเต็มที่ท่านจะมั่งมีเงินทองมีเงินใช้ มีเงินจ่ายอยู่เสมอถึงท่านจะมีรายจ่ายแต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจือจึงทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดี ท่านจะทำอะไรเขาก็ให้ความช่วยเหลือและ เป็นที่เรียกว่าปรึกษากันได้จึงทำให้ความรักของท่านนั้นมีความสุขยั่งยืนและก็ถาวรต่อไป สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ถือว่าท่านก็ยังชอบสละโสดอยู่เพราะว่าท่านยังชอบ การทำงานหรือว่าการติดเพื่อนติดฝูงหรือว่าการเที่ยวอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านยังชอบอยู่ในทางนี้ท่านยังไม่คิดจะมีคู่แต่ก็จะมีคนแอบ รักหรือว่าแอบชอบท่านอยู่ท่านยังไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีใครมา ยักคิ้วหลิ่วตาหรือว่ามาพูดมาจาอะไรท่านสังเกตดูดีเขาอาจจะมาชอบเราหรือมาตีสนิทกับเราเพราะฉะนั้นในท่านดูให้เขาให้ดีดีเสียก่อนว่าเป็นอย่างไรในแต่ละคนนั้นบางคนก็เข้ามาเพื่อหวังหาผลประโยชน์กับตัวเราบางคนก็มาด้วยความจริงใจเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่นั้นในท่าน มันตรึกตรองและตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาคมจะมีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีมังกรในช่วงของวันที่ 5 จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไรก็จะมีผลดีจะมีกำไรจะมีคนคอยให้การสนับสนุนท่าน อีกต่างหากในเรื่องของการเงินก็ดีถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีจะมีใช้มีสอยมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางเรียกว่าการเงินการงานท่านจะไม่เดือดร้อนท่านจะทำอยู่ที่เรียกว่ามีชื่อมีเสียงอีกแต่หากในช่วงนี้การทำมาหากินนั้นถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาคมท่านจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านในท่านรีบไฟฟ้าและ รีบขนฝายท่านจะได้ดิบได้ดีในช่วงต่อไป การทำมาหากินถือว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงของเดือนธันวาคม ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้อาจจะต้องระวังการเจ็บป่วยอาจจะเจ็บเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่สบายเกิดขึ้นอย่างกระทันหันก็ได้ชาวราศี ธนูนั้นก็ให้ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของโรคเก่าๆอาจจะกำเริบเกิดขึ้นอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือว่าภูมิแพ้อันนี้ท่านระวังเอาไว้อาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนธันวา ติดต่อกับเดือนมกราคมอันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงให้ท่านระวังไว้บางคนนั้นก็เกิดขึ้นบางคนก็ไม่เกิดเพราะว่าการทำนายทายทักเราทำนาย โดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายโดยตรงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์ ทุกๆคอมเมนต์ที่ท่านได้ติชมเข้ามากับผมเองก็ขอรับฟังทุกคอมเมนต์และเพื่อเป็นแรงใจซึ่งกันและกันก็ขอให้ทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาจงมีความสุขอีกเช่นเดียวกันในช่วงต่อไปก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไร ทำอะไรในช่วงต่อไปก็ให้มีความสำเร็จเกิดมรรคเกิดผลท่านจะมั่งมีเงินทองหยิบจับอะไรก็จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูดวงนั้นก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็ให้กดติดตามไว้ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี